สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับก็มี FC นะครับทักทายถามเข้ามาว่า พีเอฟครับ ยานะครับผมสำหรับที่จะใช้ กับสัตว์เนี่ยนะในฟาร์มเราเนี่ย เป็นยาคนเนี่ยใช้รักษา สัตว์ในฟาร์มเราได้หรือเปล่าประมาณนี้นะฮะซึ่งพีเอฟนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ในยุคนี้สมัยนี้มีตัวยาให้เรา เลือกนะครับผมค่อนข้างที่จะ เยอะมากนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ประเด็นนะครับว่ายาคนใช้กับสัตว์ได้ไหมนะครับแต่ก่อนอื่นฮะ <coughs> ก่อนอื่นเนี่ยก็จะมียาอีก หลายๆชนิดนะครับที่จะให้เราเลือกใช้นะครับยานะครับสำหรับสัตว์ชนิดนั้นๆโดยเฉพาะนะครับผม ก็เริ่มมีพัฒนาการนะครับวิวัฒนาการขึ้นมานะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีตัวเลือกให้เยอะ เยอะขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นยาสำหรับ วัวโดยตรงนะครับยาสำหรับ สัตว์ปีกโดยตรงนะครับหรือว่ายาสำหรับ ไก่โดยตรงที่จะทำขึ้นมาในการรักษาให้หายนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในบางพื้นที่นะครับผมหรือว่าในบาง จังหวัดเนี่ย นะฮะเราจะยังหาตัวยาบางชนิดไม่ได้นะครับผมบางที่เนี่ยอาจจะไม่มีร้านขายยา ที่เกี่ยวกับยาของ สัตว์ปีกโดยเฉพาะเนี่ยเราก็จะ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแต่ก็จะมียารวมๆนะครับที่เพียบจะหาตัวอย่างให้ดูซึ่งนะบางฟาร์มเนี่ยเขาถ้าเกิดเราเคยเป็นฟาร์มเลี้ยงหมูนะครับเราเคยเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงหมูมาก่อนเป็นยาของสัตว์ใหญ่นะครับผมที่เราไปหาซื้อตามร้านขายยาสัตว์เนี่ยแล้วเขาจะเขียนไว้ว่า ใช้รักษา วัวควายแพะแกะ นะครับรวมทั้งเป็ดห่าน ไก่อย่างนี้นะครับมันก็จะรวมๆกันนะครับแล้วเขาก็จะเขียน ปริมาณนะครับผมในการที่จะใช้รักษาได้นะครับซึ่งไอตัวสำคัญเลยเนี่ยนะฮะก็คือปริมาณที่ใช้รักษานี่แหละครับเพราะว่ามันจะเป็นยาในโทรักษาสัตว์เหมือนกันอาจจะหลายคนบอกอ้าว เป็นยาที่รักษาสัตว์ใหญ่นะครับสัตว์สี่ขาเป็นยารักษาสัตว์กีบ ไม่ใช่ยารักษาสัตว์ ยังไง มีปีกอย่างนี้เขาก็สามารถที่จะมานำมาใช้กันได้แต่ต้องดูขนาดนะครับและวิธีใช้ ให้ถูกต้องด้วยนะครับผมเช่นเขาจะเขียนไว้ว่า ฉีดวัวใหญ่นะครับผม15 ซีซีนะครับหรือ10 ซีซีหรือ10 ml นั่นแหละครับ ถ้ารักษา ลูกสัตว์นะครับลูกสัตว์ก็คือลูกวัวหรือว่า สัตว์ที่มีขนาดตัวเล็กลงนะครับเขาก็จะบอกว่า1 ซีซีต่อ10 กิโลแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าเราก็ต้องกะ น้ำหนักของลูกงัวหรือสัตว์เล็กให้ได้ว่า1 ซีซีหรือ1 ml เนี่ยนะครับ ต่อ10 กิโลนะฮะ และคราวนี้ถ้าเกิดเราจะเอานำมาฉีดสัตว์ปีกหรือสัตว์ที่มันมีน้ำหนักน้อยจะทำยังไงเราก็ต้องทอนลงมาว่า 1 cc เนี่ยหรือ 1 ml เนี่ยต่อ 10 กิโลนะครับผมเพราะฉะนั้นใน 1 กิโลจะใช้ประมาณกี่ ml อย่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดเรามีอยู่แค่1 1 1เขาเรียกว่าอะไร1กิโลเนี่ยเราก็ต้องใช้อยู่ที่หลัก0จุดนะครับ 0.1 ml 0.2 ml ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ามันจะมีเหรอเพราะว่าถ้าเกิดมันเจอเข็มขนาด เข็มอ่ะมันดูยากนะครับผมถ้าเกิดเราใช้ เข็มไม่ใช่สิโทษทีถ้าเกิดเราใช้ syringe ว่างี้ syringe ถ้าเกิดใช้ syringe หนึ่งมันจะมี syringe 3 cc 5 cc 10 cc แบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็น syringe ฉีดวัวฉีดสัตว์ใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็น syringe ตัว15 cc ถึง 20 cc ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีขีด cc น้อยให้ดูนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น syringe เล็กลงมาอีกก็เป็น syringe ที่เคยเห็นกันหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแค่ syringe 3 cc ซึ่ง 3 cc เนี่ยมันก็จะมีขีดน้อยๆขีดน้อย 0.0 จุดมาให้แต่ก็ยังลำบากอยู่นะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งในร้านขายยาสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีให้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น syringe น้อยแบบนี้นะครับผม มันจะเป็น syringe แค่1 cc นะครับพอเป็น syringe 1 cc เสร็จปุ๊บเขาก็จะ มีตัวบอกให้เราเลยว่า0จุดนะครับ 0.1 นะครับหรือว่าครึ่งของ 0.1 นะครับเขาก็จะบอกไว้ละเอียดยิบเลยนะฮะนี่คือประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็น syringe เล็กมากนะครับเราก็จะสามารถ ใช้ฉีดสัตว์เล็กได้นะครับ แล้วก็ซึ่งต้องบอกอีกทีนึงว่าเข็มนะครับหลายๆคนอาจจะใช้เข็ม มันจะมีเข็มเดินยากับเข็มฉีดยาถ้าเกิดใครโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วโดนฉีดยาบ่อยก็จะมีเข็มเดินยาคือ เป็นเข็มที่บางตัวยาเนี่ยมันจะเป็นแบบเจลนะครับซึ่งดูดยากนะครับ เขาก็จะใช้เข็มตัวใหญ่ดูดขึ้นมาวูบนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเข็มมาเป็นเข็มตัวเล็กถ้าเกิดฉีดร่างกายฉีดในคนเนี่ยก็จะค่อยๆฉีดเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้มัน รับยาเร็วเกินไปนะครับมันจะไม่ปวมไม่บวมไม่ปูดนะครับก็จะค่อยๆซึมเข้าไปก็จะทำให้เราไม่เป็น ฝีนะครับเป็นฝีเป็นหนองเนื่องจากการฉีดยาได้แต่คราวนี้ในทางกลับกันนะครับของไก่ซึ่งพี่เอฟไม่ได้ต้องบอกว่าซึ่งพี่เอฟไม่ได้เป็นคนผู้รู้มาก่อนนะครับก็ไปฟังจากผู้รู้อีกท่านหนึ่งมานะครับว่า ถ้าเกิดเราเห็นว่าไก่ตัวเล็กสัตว์ตัวเล็กที่เราจะฉีดและใช้เข็มเล็กนะครับก็จะทำให้ไก่มันระบมมากเพราะว่าเวลาเรา ดันยาออกจาก syringe เนี่ย ถ้าเป็นพวกเจลเนี่ยยามันจะออกช้าแล้วก็จะออกได้ยากมากพอเราดันแรงเนี่ยแรงกดทับก็จะไปอยู่ที่บริเวณไก่นะครับที่เข็มจิ้มเข้าไปก็จะทำให้ไก่เนี่ย เกิดอาการ ช้ำได้นะครับเขาก็ให้ใช้เข็มตัวใหญ่ขึ้นมานะครับคือเข็มค่อนข้างใหญ่หน่อย นะครับเราก็ต้องดูตัวเข็มให้ดีด้วยนะครับผมว่าให้ใช้เข็มใหญ่หน่อยนะฮะแล้วก็คราวนี้เข้ามาสู่ อีกตัวหนึ่งคือแล้วใช้กับยาคนได้ไหมซึ่งพี่ก็ต้องบอกว่าใช้ได้นะครับถ้าเกิดเราจำเป็นจริงๆเช่น นะครับเราวันนี้เราเห็นว่าสัตว์ในฟาร์มเราป่วยแล้ว และเรายังต้องเดินทางหรือว่าห่างไกลกับร้านขายยาที่เราต้องออกไปซื้อนะครับแล้วก็ใช้ยาคนเนี่ย มาประทังได้นะครับซึ่งไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอก่อน คือไก่สมมติไก่เป็นไข้ตัวร้อนเหมือนเด็กอ่ะเหมือนเด็กเป็นไข้ตัวร้อนแล้วไข้มันจะขึ้นสูงอย่างเงี้ยก็ควรที่จะได้รับยาไปบรรเทาก่อนใช่ไหมอันนี้เราต้องเฮ้ยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ไปซื้อยาแบบนี้บางครั้ง สัตว์มันมีขนาดเล็กอาจจะอาการมันอาจจะทรุดได้นะครับเราก็หายาคนมาพวกยาแก้ไข้ยาพารายาแก้แพ้ยาแก้อักเสบอะไรประมาณนี้ มาผสมน้ำนะครับผมมาผสมน้ำแล้วให้เขากินในปริมาณเราก็ต้องดูอีกว่าสัตว์ปีกสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยที่ขนาดเล็กเนี่ย น้ำหนักประมาณกี่โลนะครับแล้วก็มาดูว่ายาที่เราใช้เนี่ยมันกี่มิลลิกรัมนะก็จะเขียนไว้ว่ากี่มิลลิกรัม250หรือ500มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวคนนะครับผมถ้าเกิดเป็นยาพวก500มิลลิกรัมเนี่ยคนน้ำหนัก70 up ขึ้นไปเนี่ย70ถึง100โลก็จะกิน2เม็ดอย่างนี้ใช่ไหมก็แสดงว่า ใน1เม็ดเนี่ยถ้าเกิดเป็น500มิลลิกรัมเนี่ยก็ต่อน้ำหนักคนอยู่ที่ประมาณ50กิโลแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เราก็เอายาตัวนั้นเนี่ยมาผสมน้ำให้เจือจางแล้วก็ให้สัตว์กินนะครับต่อ50กิโลก็ผสมน้ำเข้าไปนะฮะเจือจางลงมานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยาฉีดล่ะถ้าเป็นยาฉีดแล้วก็ต้องเจือจาง จะเจือจางยังไงนะครับหนึ่งก็เป็นน้ำเกลือไม่ใช่น้ำเกลือที่เป็นเกลือแร่ที่แบบว่าให้เรากินแล้วแบบกระชุ่มกระชวยหรือว่าเป็นน้ำเกลือที่เช็ดล้างแผลนะก็จะเป็นน้ำเกลือที่ให้น้ำเกลือเราในการเวลาเราป่วยประมาณนี้ก็เอามาผสมนะครับให้เจือจางแล้วก็ฉีดเข้าไปซึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นยาฉีดเนี่ย มันจะค่อนข้าง เชื่อว่าคงไม่มีบ้านไหนที่จะมีติดบ้านไว้หรอกถ้าเป็นยาฉีดของคนเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นยากินนะครับพวกที่เราหาซื้อติดบ้านเราไว้นะแล้วก็เอามาผสมน้ำนะครับผมให้กินหรือไม่ก็ใช้วิธีการแบ่งถ้าเป็นเม็ดนะครับก็ แบ่ง4เสร็จแล้วก็เอาไอ้ส่วนของ4ที่แบ่งออกมาเนี่ยมาแบ่งอีกทีนึงนะครับให้เล็กลงให้กินถ้าอย่างนั้นก็เอาส่วนที่แบ่งออกมาเนี่ยมาละลายน้ำให้เจือจางนะครับแล้วก็ใช้สลิงดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็ป้อนให้สัตว์กินนะครับก็จะบรรเทาได้นะก็คือว่าก็ใช้ได้ครับก็ถามว่ายาคนนะครับที่ FC ถามเข้ามาเนี่ยใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับแต่ก็ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและก็ให้ถูกกับอาการด้วยเช่นแบบ สัตว์เรานะครับผมเกิดอาการอักเสบเราก็ให้กินยาแก้อักเสบนะครับแก้อักเสบแก้ปวด สัตว์เราที่เราเลี้ยงเกิดอาการเป็นไข้ตัวร้อนเราก็ให้กินยาแก้ไข้ตัวร้อนอากาศเปลี่ยนนะครับไก่เป็นหวัดเราก็ใช้ยา แก้ไข้ลดน้ำมูกนะครับหรือว่าแก้แพ้อากาศนะครับประมาณนี้แต่ก็ปริมาณในการใช้เนี่ยเราก็เจือจางลงนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เข้าไปในตัวเมืองหรือว่าผ่านร้าน ขายยาสัตว์นะครับแล้วก็ซื้อยาสัตว์เข้ามาติดไว้หรือว่าในสมัยนี้ก็จะมีการสั่งกันทางเพจทางไลน์นะครับ ในโลกออนไลน์นะครับก็สั่งมาติดบ้านไว้เพราะว่ายาเนี่ย ยา1ขวดนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นยาฉีดไม่ว่าจะเป็นยาฉีดจะกินก็เก็บได้ข้ามปีนะครับบางบริษัทก็เก็บได้ประมาณ 3-4 ปีอย่างนี้นะครับแต่ข้อสำคัญคือเราต้องดู ตัวยาให้ชัดเจนด้วยว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกจริงๆคือปริมาณในการใช้เพราะว่าถ้าเกิดเราฉีดในปริมาณที่โอเวอร์โดสเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ เราฉีดในปริมาณที่เยอะเกินไปที่เขากำกับมา นั่นแหละครับก็จะทำให้สัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยเกิดการเสียหายได้นะครับคืออาจจะช็อกยาได้หรือว่าอาจจะเกิดอาการมึนมัวหรือว่าอาจจะเกิดอาการ ข้างเคียงผลข้างเคียงแบบนี้นะครับซึ่งกันไว้ดีกว่านะครับคือ1ดูวันหมดอายุยาหมดอายุไหมถ้ายาหมดอายุ เราก็ไม่ใช้นะครับปริมาณที่ให้ใช้เท่าไหร่แล้วก็ใช้ปริมาณที่เท่านั้นแบบนี้นะฮะก็สรุปว่าใช้ได้นะครับผมจะเป็นยาของคนก็ใช้ได้นะครับเป็นยาสำหรับ สัตว์ใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเจอยาสัตว์ใหญ่ จริงๆนะครับผมจะเป็นยารวมๆที่เขามีมานะครับ ยาแก้ไข้ลดอาการอักเสบยาแก้ท้องเสียยา รักษาโรคแกมบวกแกมลบอย่างนี้นะครับยาปฏิชีวนะนะครับยาฆ่าเชื้อ ประมาณนี้นะครับจะเป็นยาที่ ใช้รวมๆกับสัตว์ใหญ่และปริมาณที่ทอนลงมาเพื่อใช้กับสัตว์เล็กนะฮะแล้วก็จะเป็นยาสำหรับสัตว์ปีกโดยเฉพาะก็มีแล้วเราก็ต้องสั่งเข้ามานะครับทางเพจทางไลน์แต่ทั้งนี้นั้นถ้าเกิดเรายังไม่มีหรือว่าในการที่เราสั่งทางเพจทางไลน์อาจจะใช้เวลาวันสองวันนะครับสิ่งที่ใกล้มือนะครับสิ่งที่ใกล้ตัวเอามาใช้ได้ครับ พืชสมุนไพรใช้ได้ไหมใช้ได้ก็พืชสมุนไพรก็เป็นของสัตว์มาก่อน ใช่ไหมสัตว์กินคนโบราณก็เอามากินตามแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอกลายเป็นยาคน เราก็เอามาทอนนะครับทอนปริมาณเจือจางลงแล้วก็เอามาใช้กับ สัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับที่มีขนาดเล็ก โอเคนะครับคลิปนี้พีเอฟคิดว่าอธิบายน่าจะ พอจะเข้าใจกันนะฮะโอเคใครมีอะไรสงสัยก็ทักทายถามกันเข้ามานะถ้าทำตอบได้ก็จะทำตอบให้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย